วัดพระธาตุเมินหิน กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุม เมืองบุญหนุนอุ้มคนมาตุ่มโฮมด้วยแห่งศรัทธา บารมีแผ่ไปทั่วลา หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลา ผู้แตกฉานวิปัสสนากรรมฐานยังรู้ ดำรงตนอยู่เรียบง่ายบ่หวังสิ่งใดลาภยศชื่อเสียงพระเถระผู้เรื่องซึ่งพุทธาคมและเปี่ยมด้วยเมตตา ลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วทิศ หอบเอาชีวิตมาเพิงใบบุญทุกห่อนจากใจเรื่องใดเครื่องคุณให้ปู่มนุนมาส่วนลูกขึ้น พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมา แต่สิ่งดี ก้มลงกราบองค์บารมีหลวงปู่มหา ศิลา
มี
ตั้งนะโมขึ้นมา
อนุโมทนาบุญนะโยมนะ
อานันตโม
เรื่องหลวงปู่จะได้พักที่นี่ในวันนี้ ญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ขอให้เปิดทางให้หน่อยเปิดทางให้หน่อยนะเปิดทางให้เรียบร้อยก่อนนะโยมนะ คนที่อาจจะเอาของถวายนะโยมนะพรุ่งนี้มีเวลานะหรือถวายไว้เลยที่โต๊ะเลยนะโยมนะที่โต๊ะไว้เลยโต๊ะบวงสรวงนะเจ้าหน้าที่ช่วยดูที่โต๊ะบวงสรวงด้วย สำหรับผู้ที่จะเข้ามาให้กันไว้ไม่ให้เข้ามานะโยมนะ เรื่องหลวงปู่จะได้พักที่นี่ในวันนี้ ญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ขอให้เปิดทางให้หน่อยเปิดทางให้หน่อยนะเปิดทางให้เรียบร้อยก่อนนะโยมนะ คนที่อาจจะเอาของถวายนะโยมนะพรุ่งนี้มีเวลานะหรือถวายไว้เลยที่โต๊ะนะโยมนะที่โต๊ะไว้เลยโต๊ะบวงสรวงนะเจ้าหน้าที่ช่วยดูที่โต๊ะบวงสรวงด้วย
มันเหมือนกับลายของคนต่างประเทศอันนี้เป็นของแรก
ของไทย
ลูกศิษย์หลวงปู่เกศแก้วของคนไทยอันนี้คือ มีเงินประมาณหลายร้อยพันล้านก็มาแบ่งกัน
พระพุทธเจ้าหา
และอย่าลืมภาพโฆษณาด้วยนะ
สำแดง
สาธุเดินทางปลอดภัยจากลูกหลานทั้งหลายโชคดีเจริญพรจ้ะไม่ว่าจะไปที่ใดก็กำลังเป็นสุขใหญ่
ว่ามาเยอะ
ก็จะได้หมุนเวียนในประเทศไทยนะ
ใช่เลยครับ
นาบุญ
สา
ธุศาสนา
ครับ
สาธุการนะ
สา
โชคดีมีใจนะเจริญพรจ้ะ
สาธุ
มี